สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาเบิ่ง เชฟเอ็มเฮ็ดหยัง พรานเอ็มเฮ็ดหยัง
ผัดเครื่องในไก่
ผัดเครื่องในไก่ ไหนมีหยังแน่
ใส่พริกแกงแบบง่ายๆ
โอ้
หิวข้าวแล้ว
มื้อนี้ใส่พริกแกงจ้ะ นี่มื้อนี้ใส่พริกแกงมาสั่นพี่น้องใส่พริกแกงเอาไปผัดว่าสั่นบ่ นี่ เครื่องในไก่พี่น้องเครื่องในไก่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ใส่พริกแกง โอ้โห หอมหวนๆเบาไฟอีกเนี่ย กระเด็น ผัดเครื่องในไก่จ้ะ
บ่ได้บอกให้หนูหาข้าวกิน
ใส่ไก่ลงไป อุ้ยหอมแล้วพี่น้อง พริกแกงบ่พอใส่ไหม หอมแล้วหอมแล้ว
นี่ไง
แค่นี้ก็หอม
เอา โอ้ค่อยซื้อ3 โลก็ซื้อ3 โลแหละเนาะ เอาแล้วฉันบอกไปซื้อ3 โล ยัง
หอมเด้ เพราะท่านได้ปรุงเครื่องเลยพี่น้องหอมแล้ว ผัดเครื่องในไก่หอมห่วยๆ หอมพริกแกง เดี๋ยวน้ำลงนิดหน่อยจ้ะ กินกับข้าวจะได้มีน้ำจ้ำ
ใส่ไปนั่น แห้ง
นี่ก็
เอาปรุงรสก่อน
รอให้
ปรุงรสเลย
ปรุงเลยแต่ใส่ยาชูลงไปพี่น้องยาชูโอ้โหยาชูใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่หน่อยบ่แซ่บจ่อย ย่างนี่
ข้างในก็จืดซ้ำสิ
รสดี
รสดี
ข้างในก็จืดซ้ำ
ซอสหอย
เป็นการข้างหลัง ค่อยๆแม่เขาดู
น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อย
เดี๋ยวรอน้ำแห้งก่อน
รอน้ำบกรอน้ำมันบกจักหน่อยพี่น้องแล้วก็สิเอาอิหยังใบกะเพราเตะ
ใบกะเพรา
ใบกะเพราใส่พี่น้อง
เป็นอันจบ
ใบกะเพราใส่ชิมรสเป็นอันจบเพิ่นว่าเดี๋ยวรอเฮารอเบิ่งเพิ่นเอาใบกะเพราใส่ ก็ถ้วยใส่ละ เพิ่นเอาพี่น้อง ปบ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 ฟูฟู ที่ เขาเฮ็ดขายเขาใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
นี่ไม่ต้องใส่
หูดจืดเลยนะ
ก้อยเก็บใบกะเพราตัวไหนก้อย
หลังบ้าน ของน้ำไม่ใช่หน่อย
ดูเอางามๆอยู่บ้านคือบางงามเลย
ล้าง เดี๋ยวพี่น้องไปล้างใบกะเพราจะข้าวกันก่อน
เอาลงเขาหมู
ล้างแล้วเรียบร้อย
นะ ใส่หน่อย
กะเพราต้นหอมผักชีใส่พร้อมกันจ้ะ ปิดไฟได้ใช่ไหม นี่แค่นี้ก็ปิดไฟได้แล้วค่ะตาบ ขอชิมเนี่ย ขอช้อนเดี๋ยวหาช้อนชิมกัน หาช้อนยังไงช้อนเนาะ ชิมก่อนชิมก่อน
มันย่อมาไหมนะ
ผัดเครื่อง ผัดเครื่องในไก่
ตับตัว ใส่น้ำยาขนมเส้นแซ่บ มันแซ่บกว่าหมู่บ้าน
แซ่บค่ะ โอ้กินกับข้าวเช้านี่พอดีเลย ต้องคอยคำหนึ่งพี่น้องซิมคำเดียวพอ ครับครับ ครับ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 
ยังปูปู
เนี่ยค่ะหน้าตาออกมาเป็นจังซี่ค่ะ ผัดเครื่องในไก่ของพรานเอ็ม ทีมงานลูกอีสานบ้านนาค่ะอย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาด้วยค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า